สวัสดีครับ ช่องวัตต์ละบาทนะครับ คลิปนี้ก็จะมาดู power supply รุ่นนี้นะครับ อี วี จี เอ ห้าร้อย บี นะครับ เป็น power supply จากทางค่าย อี วี จี เอ นะครับ แปดสิบ พัทบรอนซ์นะครับ รุ่นนี้ก็ ห้าร้อย วัตต์นะครับ อี วี จี เอ ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นมาเนี่ยก็ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ รางไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีค่าใกล้เคียงกับวัตต์ที่เขาบอกนะครับ อย่างนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์เนี่ย รางไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย ให้มาประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์เลยนะครับ จะไม่รวมกับไฟ ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเอามารวมกันนะครับ บวกกันไปบวกกันมาตัวนี้ก็จะประมาณ หกร้อย วัตต์ใช่ไหมครับ เขาก็จะอ้างว่าประมาณ หกร้อย วัตต์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะ บ่งบอกถึงรางไฟ สิบสอง โวลต์ นะครับ ว่าเออจ่ายได้ ห้าร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่ารางไฟ สิบสอง โวลต์ได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์เลยนะครับ อันนี้ก็มาใน อาการที่ เรียกว่า แปลกก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ power supply นะครับที่เปิดไม่ติดเนี่ย ไฟ standby จะไม่มีนะครับ แล้วเราก็ซ่อมรางไฟ standby นะฮะอะไรพวกนั้นไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจบ แต่ตัวนี้นะครับไฟ standby มานะ แต่ว่า เปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ผม test ดูก่อนหน้าแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ไฟ standby นะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ไฟ standby ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟ พี เอส on ตรงนี้นะครับ ผมต่อมา สองจุดสี่ สองจุดสามแปด ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดปกติอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดดูนะครับตรงนี้ ผม on สวิตช์แล้วนะ พอ on ปุ๊บนะครับ พี เอส on เนี่ยมันจะ active low active low ก็คือว่ามันดึงไฟลงกาวนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเหลือประมาณ ศูนย์ เนี่ยครับ ไฟมันลงกาวไปละ เดี๋ยวผมจะปิด ปิดไฟ พี เอส on ก็กลับคืนมานะ พอเปิด มันก็หายไป นะครับ แต่ power supply มันไม่ทำงานนะ ตัวนี้นะครับ แน่นอนฟิวไม่ขาดนะครับ ภาคกาวร้อนไม่แน่ใจว่ามี MOSFET หรือไดโอด พี เอฟ ซี boost boost พี เอฟ ซี เนี่ย ช็อตหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ แต่ว่า ในส่วนของ Supervisor ไอ ซี เนี่ยครับ มันสั่ง สั่งให้ ฝั่งกาวร้อนนี่มันทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาแกะดูว่า Supervisor ไอ ซี สั่งแต่ทำไม ฝั่งกาวร้อนนะครับ ฝั่ง primary นะครับ ถึงไม่ทำงาน เดี๋ยวผมขอแกะไส้ในแล้วเรามาดูกันครับ ก็หลังจากที่แกะบอร์ดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็ได้ตามสภาพนะครับ แบบนี้ อี วี จี เอ ห้าร้อย บี นะครับ พี ซี บี ข้างในเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ เรียกว่าค่อนข้างจะคุ้นมากนะครับ เหมือน เรียกว่าเหมือนกันเลยแหละนะครับ กับคูก้า ตระกูล เอส ที นะครับ เอส ที เอส ที เอ็กซ์ อ่า แล้วก็ อาร์ เอส นะครับ ของคูก้านะ เอส ที เอ็กซ์ หกร้อยห้าสิบ เนี่ย layout อุปกรณ์นะครับ เหมือนกันเลยแบบนี้ ผมว่าน่าจะ คูก้าน่าจะ โอ อี เอ็ม ให้นะครับ ใครอยากรู้ก็เอาตัวนี้ไปลองไป search ดูนะครับ อี หนึ่งสามหกศูนย์หนึ่งสี่ ตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะใช่แหละ อ่ะ แต่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นของมันก็คือ ไฟ standby มีแต่เปิดไม่ติดนะครับ ก็ เราลองมาเช็คกันดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า คือสิ่งที่นะครับรู้แน่นอนนะครับ ก็คือว่า อ่ะ อันนี้นะครับพอดีว่าเคยเช็คมา มันก็จะคุ้นกันเลยนะครับเนี่ย bridge ไดโอดไม่ช็อตแน่นอนนะครับ เพราะว่าไฟ standby ออกนะครับ สิ่งที่จะมาเช็คเนี่ยก็คือตัว ระบบ พี เอฟ ซี แล้วก็ตัว converter นะครับ หลักๆของมันเนี่ยนี่นะครับ เนื่องจากว่าเคย เคยแกะเคยซ่อมตัวนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวผมวัดเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นชุด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด Active พี เอฟ ซี นะครับ MOSFET ตรงนี้ ยังดีอยู่นะครับ เขาใช้อยู่กี่ตัวครับตัวนี้ ถ้าเป็นของคูก้าจะใช้ MOSFET อยู่ สองตัว Boost Diode ตัวหนึ่ง อันนี้ก็สองตัวเหมือนกันนะครับ อ่ะ นะครับ ใช้สองตัว อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวกลางจะว่างนะครับ นี่ไม่มีขา กลางจะว่างไว้ แล้วก็มี Boost Diode ตรงนี้ตัวหนึ่ง MOSFET สองตัวนี้ต่อขนานกันนะครับ ก็มาว่าง อ่ะ ได้อยู่นะครับ ไม่ช็อต แล้วก็มี ตัว converter หลักนะครับ ใช่ไหม converter หลักนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมหาขาก่อนนะ เอ่อ น่าจะเป็นสามขานี้ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ตัวนี้แหละ อ่ะ ยังได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ gate drain source อืมนะครับก็ไม่ได้ช็อตอะไร ดูอุปกรณ์นะครับทั้งข้างบนข้างล่าง พี ซี บี ก็ไม่ได้ช็อตนะครับ ฟิวไม่ขาดแน่นอนนะครับเดี๋ยวดู ตัวนะครับ อันนี้เป็น Double Forward Converter นะครับก็จะมีไดโอด สามถึงห้า แอมป์นะครับตัวใหญ่อยู่สองตัว อืม มันน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมวัดไดโอดกันย้อนก่อนนะครับไดโอด Standby ไดโอด Standby ไม่แน่ใจว่า อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะอยู่ข้างตรงนี้อ่ะตรงนี้นะครับ ไดโอด Standby ตรงนี้นะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ยขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสาม นี่ก็ยังดีอยู่ เออ ครับมี อ่าอ๋อมันมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ไดโอดนี้แล้วผมวัดหมดเลยแล้วกัน ไอ้นี้เป็นไดโอด ไฟเลี้ยงนะครับ อืม มีตัวไหนอีก ก็ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่มีนะครับตัวไหนอุปกรณ์ตัวไหนช็อตเลย เดี๋ยวผมจะลองไปไล่ดูนะครับดูระบบ ไฟนะครับระบบไฟที่ไฟ วี ซี ซี นะครับที่มาเลี้ยงขา Active พี เอฟ ซี ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวไดตัวนี้นะมันมีเป็นแบบ combo นะครับ พี เอฟ ซี แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม หกแปดศูนย์ศูนย์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้ว่ามันมีไฟมาเลี้ยงหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมไป นะครับต่อไฟอะแดปเตอร์ตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ test ดูนะครับตรงนี้ ต่อสาย เอ ซี เข้าไปนะครับ นี่ตรงนี้ ก็ test ดูไฟเลี้ยงนะครับขา วี ซี ซี ของตัว ไอ ซี ซี เอ็ม หกแปดศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ นี่ผมได้แกะวงจรเฉพาะส่วนที่ มันเกี่ยวข้องออกมานะครับขาประมาณ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขาประมาณ สิบสาม ขา วี ซี ซี ตัวนี้นะครับ มันไม่มีไฟมาเลี้ยงนะครับหลังจากที่เราเอ่อเรียกว่าจัม พี เอส on ลงกาวก็คือขาที่สี่ ของ ไอ ซี ดับเบิลยู ที เจ็ดห้าสองเจ็ด นะครับอันนี้เป็น Weltrend นะครับของประเทศไต้หวันเขานะครับอันนี้ ตัวนี้นะครับ Opto Coupler ตัวนี้นะครับจะสั่งให้ ไฟเลี้ยงนะครับมาเลี้ยงที่ขา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขา สิบสาม ของ ซี เอ็ม หกแปดศูนย์ศูนย์ ที นะครับ ถ้าไฟ วี ซี ซี ไม่มานะครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ที่ผมวัดดูเนี่ยไฟไม่มาเลี้ยงเลยนะครับ ซึ่งแกะวงจรออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมี ส่วนหลักๆนะครับที่สำคัญอยู่ก็คือมีอยู่หนึ่ง อ่า Supervisor ไอ ซี ดับเบิลยู ที เจ็ดห้าสองเจ็ด นะครับ แล้วก็มี Opto Coupler ตัวนี้นะครับ มี นะครับ ทรานซิสเตอร์ พี เอ็น พี นะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับในการเปิด เปิดปิดนะครับ ตัว ไอ ซี ตัวนี้ไฟ วี ซี ซี มาที่ขา อ่า วี ซี ซี นะครับ ขา สิบสาม ตัวนี้ แล้วก็มี ไอ ซี รักษาแรงดันนะครับ เจ็ดแปด แอล หนึ่งห้า นะครับ อันนี้เป็นตัวถัง ที โอ เก้าสอง นะครับ เป็นยี่ห้อ ยู ที ซี นะครับ ยู ที ซี เจ็ดแปด แอล หนึ่งห้า นะครับ จะรักษาแรงดันไว้ที่ประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ เพื่อมาจ่ายให้กับ ซี เอ็ม หกแปดศูนย์ศูนย์ ที เอ็กซ์ นะครับ ไอ ซี ซี เอ็ม หกแปดศูนย์ศูนย์ ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟเลี้ยงเขาจะอยู่ที่ ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด โวลต์นะครับ บาง power supply บางตัวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด โวลต์นะครับ เขาจะใช้พวก Zener Diode สิบแปด โวลต์รักษาแรงดันก็มีนะครับ แต่ตัวนี้ ใช้เป็น เจ็ดแปด แอล หนึ่งห้า นะครับ เรามาดูที่ เมื่อกี้ผมเช็คนะครับ ผมเช็คก็คือ ไฟ ห้า โวลต์ standby นี้ออก อันนี้เป็นหม้อแปลงไฟ standby นะครับ ไฟ ห้า โวลต์ standby นี้ออกนะ พอออกปุ๊บมันก็จะมาเลี้ยง วี ซี ซี ตัวนี้นะครับ ขาที่ประมาณสัก สิบเจ็ด นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขาที่ สิบห้า นะครับ มันมี สิบหก ขา ขา วี ซี ซี มาเลี้ยง ขาที่ สิบห้า มีมานะครับ แล้วก็ ขาที่ หนึ่ง ของ Opto Coupler นี่ไฟ ห้า โวลต์ Standby ก็มีมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ขาที่ สาม นะครับ ของ ดับเบิลยู ที เจ็ดห้าสองเจ็ด เนี่ย ก็จะส่งไฟออกมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณ ห้า โวลต์นะ แรงดัน สอง อันนี้มันจะพอๆกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัว Opto Coupler ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเรา jump on พี เอส on ลงกาวนะครับ ถ้า ไอ ซี ตัวนี้ทำงานปกติ ไฟตัวนี้จะหายไปนะครับ แรงดันตกคร่อมก็จะอยู่เหลือประมาณสักประมาณ หนึ่ง โวลต์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทดลองดูแล้ว ไอ ซี ตัวนี้ทำงานนะครับ ตอบสนองต่อคำสั่ง พี เอส on ตรงนี้อยู่นะครับ แสดงว่าตัว Opto Opto Coupler ตรงนี้มันก็ทำงานอยู่นะครับ แล้วก็นะครับผมวัดที่ขด ของไฟ ทำไฟ Standby นะครับ มันจะมีขดหนึ่งนะครับ นอกจากจะทำไว้ทำไฟ ห้า โวลต์ Standby แล้วเนี่ย มันก็จะทำไฟเลี้ยงขา วี ซี ซี ตัวนี้แหละนะครับ ผมวัดออกมาได้ประมาณ สิบเจ็ด โวลต์กว่าๆ แล้วก็มันจะมา รอนะครับที่ขา E ของทรานซิสเตอร์ พี เอ็น พี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปแบ่งวงแบ่งแรงดันตัวนี้นะครับด้วย R หนึ่ง เค กับ สี่จุดเจ็ด เค นะครับต่อเข้าที่ขา base นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปรอลงกาวที่ขา สาม แล้วก็ลงที่ขา สี่ ของ Opto Coupler ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเราสั่งกด พี เอส on นะครับ Opto Coupler ทำงานปุ๊บนะครับทรานซิสเตอร์ตรงนี้จะทำงาน มันก็จะต่อไฟตัวนี้ลงกาวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ไฟ สิบเจ็ด โวลต์ที่วัดได้เนี่ยจะผ่านขา E ไปที่ขา สี่ นะครับ ผ่านมาได้แล้วก็มารักษาแรงดันให้เหลือประมาณ สิบห้า โวลต์นะเพื่อมาเลี้ยง วี ซี ซี ขา วี ซี ซี ของ ซี เอ็ม หกแปดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งที่ผมวัดเนี่ยไฟตรงนี้มีนะครับ มารอที่ขา E ประมาณ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ แต่พอผม jump on ไปปุ๊บนะครับ ไฟไม่ออกมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะนั้นไฟที่ขา C ไม่ออกมาตรงนี้ แต่นะครับมันมีปัญหาตรงหนึ่งว่าผมวัดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ในวงจรนะครับ มันก็ไม่ได้เสียนะครับ ยังวัดค่าขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำงานผิดปกติอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดูนะครับ เพราะ Opto Coupler ก็ไม่น่าจะเสียง่ายๆนะครับ ตัวนี้ไฟก็ยังไม่มาถึงตัวนี้เลย เพราะนั้นตัวนี้ก็ยังไม่น่าสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ พี เอ็น พี ตรงนี้นะครับ ลองดูแล้วมาเช็คอีกทีว่าเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วมันจะยังทำงานหรือเปล่าครับ อ่านะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ พี เอ็น พี นะเป็น เป็นตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ วงจรในวงจรจริงอาจจะวุ่นๆหน่อยนะครับ มันอยู่ตรงเอ่อเดี๋ยวก่อนนะอ้าวนะขนาดผมเปลี่ยนไปเมื่อกี้ผมก็ยังงงเลยว่ามันอยู่ตรงไหนอ่าตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าตรงนี้นะครับเนี่ยเป็น พี เอ็น พี นะครับ ผมเปลี่ยนไปก็เหมือนเดิม ก็ยังเปิดไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ จนผมมาอ่าเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ Opto Coupler นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนไปเสร็จแล้วนะ Opto Coupler ตัวนี้นะครับ พอเปลี่ยนไปเสร็จก็พบว่าเปิดติดนะครับ แต่ว่าเปิดติดแล้วก็ตัดดับไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะแล้วก็นี่ไฟ Standby มานะ แล้วก็แล้วผมจะเปิดดูนะครับ อ่า มันทำงานนะ แต่พักหนึ่งมันก็ดับไป อันนี้คือลักษณะของว่าเปิดติดแล้วก็ตัดดับนะครับ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของราคาละตอนนี้อยู่ที่
คือผมลองเอา มัลติมิเตอร์วัดดูนะครับ มันก็มีมานะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์มาแป๊บแป๊บหนึ่ง ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ มาแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันก็ตัดตัดตัดไปนะครับ แบบนี้ก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นนะครับ น่าจะเป็น Supervisor ไอ ซี นะ มันจะ protect อะไรสักอย่างหนึ่งของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไล่ดูนะครับ ว่ามันมีตัวช็อตหรือ มันตัดเนื่องจากสาเหตุอะไรอยู่นะครับ ตรงนี้แต่ว่า ฝั่งกาวร้อนผมว่ามันมันน่าจะปกติแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมคลายกระแสออกก่อน จิ้มออกนะครับ ไม่ออกนี่สะดุ้งได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลองไปไล่ฝั่งเอาพุตดูนะครับ ว่ามันช็อตอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้ผมว่ามันน่าจะทำงานได้แล้วล่ะนะครับ เมื่อกี้ที่ตัดดับเนี่ยผมวัดดู ไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟไฟ พี เอฟ ซี ก็ boost นะครับ boost ขึ้นมาประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสามร้อยเก้าสิบ โวลต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้เวลานะครับ ไปไล่วงจรดูก่อน ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมได้ไป ทำการแก้ไขจนมันสามารถที่จะทำงานได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้คือทำงานได้ปกติแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุที่ มันเปิดติดแต่ว่าตัดดับเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ อันนี้นะครับได้ไปดูที่ ฝั่ง ไอ ซี Supervisor นะครับ ดับเบิลยู ที เจ็ดห้าสองเจ็ด เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ สิบหก ขา ก็คือประมาณนี้นะครับ มาดูขาแรกนะครับ ขาแรกนี่เป็น พี จี ไอ ก็คือ Power Good Input นะครับ ตรงนี้ R แปดจุดสอง เค นะครับ กับ เก้าร้อย สิบ โอห์มเนี่ยนะครับ มันแบ่งแรงดันจาก ห้า โวลต์ไฟ ห้า โวลต์ตรงนี้นะจะมาจากตัว หม้อแปลง ห้า โวลต์นะครับ ตัวใหญ่เลยนะ ก็จะผ่านไดโอด สี่หนึ่งสี่ อ่า หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด มานะครับ แล้วก็มาผ่านแบ่งแรงดันมานะครับ ออกมาก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ผมวัดดูได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มันจะทำไฟ พี จี โอ ก็คือ power good output ออกไปนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณอยู่ ห้า โวลต์ อันนี้นะครับ จะทำไฟประมาณ ห้า โวลต์นะครับ ไฟ พี จี โอ เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่า power supply นะครับ ถ้าไฟ สามจุดสาม โวลต์ ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ออกหมดนะครับ แต่ไฟ พี จี โอ ไม่ออกเนี่ยครับ เอาไปเปิดกับคอม คอมก็ไม่ติดนะครับ อ่ะ มันเป็นสัญญาณที่เรียกว่าเอาไว้บอกว่า power supply นี้สามารถจ่ายไฟได้ แบบทันท่วงทีได้ขนาดไหนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ในหลักของ millisec นะครับ ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย millisec ประมาณนี้นะครับ อันนี้ R ไหม้ไปเลยนะครับ เอ่อ เรียกว่าไหม้ R ขาดดีกว่านะครับ มันไหม้มันขาดไปเลยวัดไม่ขึ้นค่าอะไรเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ แล้วทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าไหม้เยอะมากนะครับ ก็ ส่วนของ feedback แรงดันนะครับ ทั้ง สิบสอง โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ ห้า โวลต์นะครับ R มีทั้งขาดทั้งยืดค่านะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้จำค่าไว้นะครับ แต่ว่าผมได้เปลี่ยนออกหมดละ มี R ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ที่ขา หก อาร์ ไอ ก็คือ R ที่เอาไว้ ในการ sense กระแสนะครับ ว่า power ลูกนี้มันจะตัดที่กระแสเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นกระแสรวมเลยนะครับ เป็นกระแสรวมทั้งของทั้งหมดนี่แหละ จริงๆมันจะมี ขา สิบ ขา สิบเอ็ด ขา เจ็ด ขา แปด อะไรพวกนี้นะครับ ที่มัน เอาไว้เช็คกระแสของแต่ละราง ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ สิบสอง โวลต์อยู่ แต่ว่า อาร์ ไอ นี่คือกระแสรวมทั้งหมด อันนี้ก็ประมาณ สามสิบ เค นะครับ เรียกว่าขาดด้วยเหมือนกันนะครับ ผมเปลี่ยนไปนะครับ ทั้งหมดนี่ มันก็ยังเปิดติดแต่ก็ตัดดับอยู่นะครับ แล้วว่า มาเช็คไฟ ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ สิบสอง โวลต์ มันก็มีมานะครับ แต่ว่ามันก็ยังเปิดติดตัดดับอยู่นะครับ เช็คมาจนกระทั่งนะครับ ขา เก้า นะครับ ขา เก้า นี่เป็นขา ใน Data Sheet นะครับ ของเขาจะเขียนว่า วี เอ็กซ์ นะ ขา วี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ วี เอ็กซ์ ไปอ่านดูนะครับ เขาบอกว่าขานี้เนี่ยสามารถที่จะ ใช้ control เรื่องของอุณหภูมิของ power supply ตัวนี้ได้ ก็คือว่า over temperature control นะครับ หรือว่า โอ ที พี ตรงนี้นะครับ โอ ที พี เนี่ย นะครับ ก็สามารถที่จะคุมตรงนี้ได้นะครับ ผมไล่ดูวงจรตรงนี้มาครับ จะมาต่อที่ขาหนึ่งนะครับ ตัวนี้ประมาณ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม แล้วก็ตรงนี้ประมาณ ห้าร้อย อ่า ไม่ใช่นะครับ ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เค ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมได้เปลี่ยนออกไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาเข้าที่นี่นะครับ เป็น เอ็น ที ซี อ่า เอ็น ที ซี เนี่ยก็เป็นตัว เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันจะมีวงจรของไอตัวพัดลมอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นขา อันนี้เป็นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็น R ชุดนี้นะที่ผมเปลี่ยนออกไปหมดแล้วนะ ตรงนี้ อันนี้เป็นชุดของของพัดลมนะครับ R ในชุดของพัดลมนี่เรียกว่าไหม้หมดเลยนะครับ แล้วก็ มันมีขาชุดหนึ่งนะครับ ที่มันมีความสำคัญนะครับ ก็คือ เอ็น ที ซี นะครับ เอ็น ที ซี ก็คือตัวนี้นะ มันจะติดกับ heat sink เลยนะครับ ก็จะขันติดด้วยเลย ก็คือเช็คความร้อนของ ตัวไดโอดตัวนี้นะครับ ถ้าแผงนี้มันมีความร้อนเกินเนี่ย ไอ้เจ้าตัว อ่าเดี๋ยวผมวางก่อนนะครับ ตัวขาตรงนี้นะฮะขาเบอร์เก้าเนี่ยขาลำดับที่เก้านะครับ ซึ่งเขาเอาไว้เช็คในส่วนของ อ่าอุณอุณหภูมินะครับ มันจะตัดการทำงานนะมันก็เลยเปิดติดแล้วก็ตัดเปิดติดเปิด ตัดอยู่นั่นแหละนะครับ เพราะนั้นผมก็ได้เปลี่ยน R ตรงนี้ออกไปนะครับ ก็ มันก็สามารถที่จะทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเบื้องต้นผมก็ test คร่าวๆไปแล้วนะครับ มันก็ ต้องการโหลดอยู่นะครับ พัดลมเดิมของมันเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ ผมก็เอาพัดลม ระบายความร้อนปกตินะครับมาต่อกับสายโมเล็กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งมิเตอร์ไว้ย่านวัดโวลต์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ตัวจัมป์นะครับ ผมจะเสียบ ปลั๊กเข้าไป เช็คกระโหลดหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวเปิดมา ไฟ standby มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม on นะครับ อ่าตัวนี้ก็ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเช็คไฟตัว สามจุดสาม โวลต์ก่อนนะฮะ ได้ สามจุดสี่ นะครับ อันนี้ไฟ ห้า โวลต์ standby มาอยู่แล้วนะครับ ห้า โวลต์ได้ ห้าจุดสองสอง ลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ได้ลบ สิบสอง กว่า อันนี้เป็น สิบสอง โวลต์ นะครับ อันนี้ก็คือมาปกติทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้ไฟ พี จี โอ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้ประมาณ ห้าจุดสอง โวลต์ ห้าจุดสองสอง โวลต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คไฟฝั่งตัว พี เอฟ ซี นะครับ ต้องเช็คทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ เอา boost เยอะเลยนะครับ สามร้อยแปดสิบเอ็ด โวลต์ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ ไฟ พี เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ test กับโหลดหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลอดไฟรถยนต์นะครับ หกสิบห้า วัตต์ก็ประมาณ สี่ แอมป์นะครับ ถ้า test ได้เนี่ยก็เอาไปเปิดกับคอมได้นะครับ ตรงนี้ ผมจะ test ตรงนี้นะ จิ้มกับ สิบสอง โวลต์ไปเลยนะครับ นี่กาวแล้วก็ สิบสอง โวลต์ อ่า สว่าง โอ้โหนะ ตัดไปแล้วนะครับ อาจจะคือมัน โหลดกระแสอาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่ามันผ่านโหลดหลอดไฟตรงนี้อยู่นะครับเนี่ย ก็ถือว่า โอเคนะครับ ผ่านไป อ่าเดี๋ยวผมจำอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นคลายกระแสออกนะครับ อ่า เปิดมาก็ติดเลยนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ มันค่อนข้างจะรวนๆอยู่นะครับนี่ขนาดปิดนะแต่สวิตช์จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์จริง นี่ อันนี้ผมต่อมาใช้พิเศษนะครับเนี่ยอ่ะเปิดปกติเรา เอาใหม่นะครับ ขยับใหม่กัน อ่ะโอเค ก็โอเคไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ เสีย ไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่ราคาแพงอะไรนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมเก็บตัวที่เสียมาให้ดู มันเป็นอุปกรณ์เลย เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ มันเล็กมาก แต่ว่ามันก็มีความสำคัญกับวงจรนะครับ พวกนี้นะ นี่ครับ พวก R พวก เอส เอ็ม ดี ทั้งหลายนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดสาเหตุมาจากอะไรครับทำไมพวกนี้มันถึงไหม้เยอะขนาดนี้นะครับ พวกนี้ถ้าไหม้ก็จบเลยนะครับ วงจร under voltage protection นะครับ มันก็จะสั่งให้ power เนี่ย ตัดการทำงานไปเลยนะครับ เพราะว่าแรงดันเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอนะครับ มันไม่สามารถที่จะส่งมา supervisor ตรงนี้ได้นะครับ มันก็ จะตัดการทำงานไปนะครับ ก็ อาศัยไล่วงจรอยู่ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ต้องไปเอา Data Sheet ของ ไอ ซี ตัวนี้มาดูนะครับ ถึงจะ พอจะรู้เส้นทางการทำงานของวงจรนะครับ ก็ ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ติดตาม พวกเราไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ